ทำไมสายกัดนี่คือยังไง
สายสายกัดไงกัดพังหมดอะ
นี่กัดกัดอะไรวะขออีกทีนึง
กัดอะไรอะ
กัดไม่ว่าจะเป็นยำกาป๋องนี่สู้ไหมเคยกินไหม
โอ้กัดพังหมดอะปลา
เออแต่ทำไมก็ทำยำปลากระป๋องให้กินวะเอ้ยทำผัดปลากระป๋องวะพี่
เอ็มมันกินได้หรือเปล่าเฮ้ยมีคนเลือกกินเปล่า
โอ้ไม่สนอะ
ไม่สนนะชิบหายกินหมดแล้วชิบหายจังหวะนี้
ไม่สนคืออะไร
กัดพังหมดอะ
อ่าหลังจากที่เรา มาสามเบรกเล่นถึงสามเบรกแล้ว หิวข้าวไม่ไหว ข้าวกล่องก็ทำมาให้โตโยต้า
อ่านี่ใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย
น้องใหม่น้องใหม่
กินข้าวยังครับ
ยังไง
วันนี้เมนูอะไรวันนี้เมนูอะไร
ปลาแมคโครเรลราดซอสมะเขือเทศ
นี่อะไรนะอีกทีนึง
ปลาแมคโครเรล
ไม่ชัด
ปลาอะไรนะปลาอะไรนะ ปลาแมคโครเรล
อ่าไหนดูดูหน้าตาดูหน้าตาหน่อย
ออกมาข้างนอกเลย เศษปลาแล้ว
แต่ก่อนคุณให้คำคมเรื่องกินว่าอะไรครับ
โอ้
กัด
กัดพังหมดอะ กัดพัง กัดพัง
วันนี้เมนูอะไรฮะ
ปลาแมคโครเรล
หนึ่งสองเปิดตัวโอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
นี่น้ำพริกปลาร้าปะเนี่ย
เป็นไง โอ้โห
น้ำพริกอะไรนะที่มันขายไอ้ตรงทางเข้าอุทัยอะจ่าวิรัตอะ
รสชาติเป็นไงครับ
นี่ไข่เจียวใช่ไหมเนี่ย ไข่เจียวไม่ได้ชิมไม่ชิม
อ่าเดี๋ยว วันนี้พบกับรายการครัวคุณอะไร ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
คุณโต๊ด
อันนี้ครัวคุณเลยฮะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้ครัวคุณเลยครับ
หัวคุณโต๊ด
ฮะ
หัวคุณโต๊ด
อ๋อครัวคุณโต๊ด
ครัวคุณโต๊ด โอ้โหสีมันแบบเนาะ นี่ครับต่อไปบ่ายโมงสิบนะครับ ครับผมโอเคครับ
มาแล้วฮะคำแรกไข่เจียว
โอ้โหสั่งไม่ติดเลย
ย้ำอีกทีว่ากินว่า
สายกัด สายกัด
เฮ้ยสัมภาษณ์พี่มันเนี่ย
เนี่ยปลา ได้ปะ อ้าว
สุดยอดขอบคุณโต๊ดเนี่ยขอบคุณโต๊ด
อ่าไม่เร็วเป็นซอสมะเขือเทศ หน้าสเละไอ้สัตว์แม่งโคตรปลาร้า
เมื่อเอ้ย เมื่อกี้กินไข่กินเครื่อง
ให้ดูที่รสชาติ
กินเครื่องกินเครื่องหน่อยกินเครื่องหน่อย
เรื่องอะไร
ไม่ใช่กินกินเมื่อกี้กินไข่ไปกินกินกับ
ขายปลาแมคคาเรล
ดูขอดูปลาเป็นก้อนได้ไหม
ไม่เป็นแผ่นเลยดิ
<laughs> เป็นแผ่นเลย
กินมันโอ้โหอย่างวะ
มันล้นมันล้น เป็นไงฮะ แบบวิจารณ์หน่อยแบบรสชาติรสชาติวิจารณ์หน่อย
มันแบบ ละมุนลิ้น
อะไรนะ
ละมุนลิ้น ละมุนลิ้น รู้สึกเหมือนจ่าวิรัต
นี่เหมือนจ่าวิรัตว่างั้นนะ ขอคำโตๆ
สวัสดีครับผมโต๊ะแทนเบสวงประจำนะครับมือเบส คือตอนนี้เรามาที่ เซเว่นหน้าชีวะเรามาซื้ออาหารแมว เพื่อจะปรุงอาหารให้กับน้องเอ็มมารับน้องครับพรุ่งนี้ผมจะรับน้องเขาด้วยการ
แต่คุณเอ็มนี่คือใครครับ
คุณเอ็มเป็นมือกีตาร์คนใหม่มาแทนพี่แชมป์ครับคือเราก็เลยแบบ
อ่าครับ
หาวิธีการรับน้อง ผมสืบข่าวมาว่าเขาชอบกินข้าวครับอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะทำกับข้าวเขากินเขาบอกเขาชอบกินปลาแมคเคอเรลผมก็เลยจัดให้ นี่ครับ เนื้อปลาแมคเคอเรลปลาทูน่านะไม่ใช่ปลาแมคเคอเรลแต่ มีไก่ในเยลลี่ด้วย
ไหน
<laughs> นี่ครับมีและไก่ในเยลลี่ แต่เราจะจัดให้เขาอย่างสาสมใจครับเขาบอกเขาบอกเขาอยากกินก็ผม จัดไปสักสองซอง น่าจะโอเคนะครับ
อ่าไป
นี่ครับ ตามมา
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เดี๋ยวเราก็เตรียม
วัตถุดิบ
วัตถุดิบไปเรียบร้อย
เมนูอะไรวันนี้
ผัดปลากระป๋อง
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเลย
ผัดกะเพราปลากระป๋องปลาไม่รู้อันนี้อาจจะเป็นปลาทูน่าผสมเยลลี่ แน่นอนครับปลาไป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 
Action
นี่ครับ part สอง เรามาที่ครัว ครัวกันแล้วคือ
ครัวคุณกุ๊ก
ครัวคุก ฉีกแล้วครับนี่ ดูดูดู
นะ กลิ่นแม่งเฮี้ยจริงอะกลิ่นแบบ
คุณคุณบอสดม
อื้อหือ เฮ้ย ขมคอเลยอะ
และนี่ผมปรุงไข่เจียว สูตรพิเศษให้เขา ผมปรุงแล้วคือ สูตรมีโอ
สูตรอะไรวะ
มีโอ นี่ครับสูตรมีโอ
อ๋อ
ทิ้งทิ้งทิ้งซองนะ
อ่าโอเคฮะ
เดี๋ยวเราตั้งไฟละ
มาตั้งไฟครับ
ตั้งไฟร้อนๆนะครับดูผมปรุงแล้ว
อันนี้คืออะไรฮะ
ไข่เจียวสูตรมีโอ
กลิ่น เชี่ย
นี่ครับ
เดี๋ยวดูดูทดสอบน้ำมันฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฟู
เป็นไง
ฟูฟอดฟูฟอดอันนี้แค่แค่ไข่เจียวครับ
อ่ะฮะ อืม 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 นี่ฮะวันนี้พบกับครัวคุณโต๊ดนะฮะ ครัวคุณโต๊ดนะฮะช่อง PraJam Tv ครับผม อืมกลิ่นหอมครับหอมเลย ดูฮะดูสภาพไข่
ยังไงคือ ยังไงมึงก็โดน
อะไรนะ
ยังไงมึงก็ต้องโดน โอ้สับได้แน่ครับเนี่ย
อ่าโชว์โชว์สเต็ปสเต็ปกลับ โอ้โหเป็นเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ย อืม
เหมือนว่าไฟจะแรงไปไหมฮะ
อืม สงสัยคงไม่คงไม่มีโอครับ
จะกดตัดกันนะ
อ่า
ตัดกันตี
อ่ะเสร็จแล้วครับนี่ไข่คือไข่เจียว
ดูสภาพครับ
เดี๋ยวเราคือสภาพมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าเราใส่มีโอไปเยอะ เดี๋ยวเราจะโปะข้าวให้มันเนียนคลิป เพื่อไม่ให้ความสงสัยนะครับดูดู
สุดยอดของคุณโต๊ดแน่ของคุณโต๊ด
อ่าไม่เร็วเป็นซอสมะเขือเทศ ผัดกะเพรา ปลากระป๋อง
นี่ฮะ วัตถุดิบเรา
วัตถุดิบมีโอ เหม็นจิ๊บหายไม่ไหววะ
<laughs>
ขนลุกเลยอะ
อ่า
นี่ครับเราจะใส่พริกไปก่อน
อืม
เนื้อทรงชอบเผ็ด
ไปแล้ว อือ อะไรฮะ นี่ปรุงรส
ต้องเอารสดีครับ
มือไม่เอานะ ใหญ่ไปไหม
เดี๋ยวเราจะมาสับเป็นชิ้นเล็ก เพื่อให้กลมกล่อมให้มีรสชาติหวาน
อันนี้ยังไงนะเหลือยังไงนะ เป็นไงฮะ แบบวิจารณ์หน่อยแบบรสชาติรสชาติวิจารณ์หน่อย
มันแบบ ละมุนลิ้น
อะไรนะ
ละมุนลิ้น ละมุนลิ้น รู้สึกเหมือนจ่าวิรัต
นี่ เหมือนจ่าวิรัตว่างั้นนะ ขอคำโตๆ